หัวนอนเพื่อนแบบคริสเตียโนโรนัลโดบอก เป็น เอฟ ซี มึงก็ต้องแยกกันอยู่ดิวะเอาแต่ว่ามือนี่มึงยางน้ำกูแล้วกัน
อ่า
ขอบคุณด้วยเอา
ใส่ได้ใส่ได้นะคะ
ใส่ได้ใส่ได้นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่บอกให้พี่ก้องได้พักผ่อน มาแค่นี้
นะคะตลาดหกสิบสองบล็อกนะคะเวทีใหญ่เวทีกลางของเราค่ะคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้จะเริ่มแล้ว
เออ แหมเจนซี่ไอซียาอย่างเลย
อ่ะ เรา ไม่ได้มากัน
ฮะ อีหลาบอกว่ามูส้มเสียบอกกี่นี่
อ่าโอ้ยน่ารักนะคะ
มาลูกอ่ะมาลูก
แฟนคลับพี่ก้องห้วยไร่ของเรานะคะมีทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ
ครับ แม่ครับซึ่งเป็นแฟนครับซึ่งในใจกันเห็นเพื่อนซื้อ มาถ่ายลูก
เออเด็กเด็กอยู่ในท้องก็ยังเป็นแฟนคลับนะคะเออ
เห็นไหม สนุกจังเลยเออพอแมนสร้างกูนะ
ได้ยินเสียงไอ้กล่องอยู่ ปิดร้านเลยค่ะปิดร้านไอ้เขาไม่ยอมปิดร้านให้จังไหนคะ
ถ่ายวิดีโอบุญในที่ข้าพเจ้าเคยสร้างขอให้บุญกุศลหนุนนำให้บักแว่นสอบติดทุกคณะแล้วก็สอบจังไหนก็สอบผ่านเพราะว่าอาจารย์เมา ตรวจมั่ว
ตรวจข้อสอบผิด
เออ
อ่ะอย่าลืมนะคะตอนนี้คอนเสิร์ตเนสกาแฟโรบัสต้านะคะห้วยไร่นะคะตามกันไปได้เลย
ขอบคุณหลายๆครับ ซักไปก่อนนะ ซักในกาแฟก่อนนะเลย ซักไปในหัวใจก่อนด้วยเพื่อลูกค้าจะเห็นความรักที่คอยมอบให้ถึงผมที่ร้องเพลงเขาไม่เคยถือแต่หัวใจผมก็มีให้แต่ในกาแฟ
เออ ลองจะเชื่อไอ
ลองซิบก็เถื่อแล้วมาถือจักเถื่อ
น่ารักนะคะเรียกได้ว่า
เออ เอาคนมมวนก็เห็นกูมวนเนาะเมื่อหนามึงก็มึงก็เป็นตะมวนจักเม็ดเลย
แบบเรียวๆนะคะ
พี่แม่สวัสดีครับ ผมกินตอนนี้นอนตีสามครับเอาเลยเอากินตอนนี้นอนตีสามแล้วก็นั่งเบ้าข้ามหลังมันกอดกันให้มาที่นี่โอ้ยปากกาที่เข่าเหลืองเลยลูก
ใช่
ลาไปแปรงฟันแล้วนะลูกเจนเจนซีซุมนี่ซุมเจนซี
อันนี้ไปตามไปนะคะประตูเปิดแล้วนะคะตลาดหกสิบสองบล็อกนะคะคอนเสิร์ตเนสกาแฟโรบัสต้าใหม่นะคะ
อ้าว เจอรุ่นเดียวกันละกู เออจะอ้าน้ำกันน้ำกันน้ำกันโอเคครับ เอออ่าดีละ
คอนเสิร์ตฟรีนะคะฟรีคอนเสิร์ตจัดยิ่งใหญ่อลังการนะคะระบบแสงสีเสียงจัดเต็มเลยนะคะให้ชาวจังหวัดขอนแก่นนี่ได้ไปเต้นหนาฮะ
พวกเจนซี เอาฟ้าตอนบ่าย ครับ แม่นครับผม
จัดหนักจัดเต็มนะคะ ใครไม่เต้นพี่ก้องเต้นค่ะ นะคะ
สาวแพ้วปิดร้านครับ
โอ
เขาจะเลื่อนดอกมาหากูนี่จะเลื่อนกลัว
้
สาวแพ้วอยู่เวียงจันทน์
เออนะคะ
อ่า ใคร
เอฟ ซี นี่มีทุกประเทศนะคะ
แพ้ว แนะนำกูซะยิ่งใหญ่กูก็งง
สุดแนวของพี่ก้องห้วยไร่ของเราค่ะนะคะ
เอาคุณแม่ครับ ครับคุณแม่เอากินในกาแฟเด้อเอาบักหลักเอาลูกเอากินในกาแฟลูก
อ่าโอ้โห
เออเออเอาเอาเอา
ผมเลยสำหรับงานกิจกรรม คอนเสิร์ตครั้งใหญ่นะคะเนสกาแฟโรบัสต้าใหม่แซ่บคั่วเข้มแบบบอสออกเหล่าหลายกับไอ้ก้องห้วยไร่ค่ะ
อยู่ถามเลย มันมีภัย โอ้ยเซลไอ้เซลบอกละสวัสดีครับไอ้เอาไอ้เอาต้นกำนี่แหละเอา
กระซามนะคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนอยู่โอ้ยอบอุ่นแห้งนะคะสำหรับชาวขอนแก่นเฮามือนี้
ขอโทษหลายๆนะครับผม
นะคะ อ่ะมามา
บักลิเวอร์พูลอยู่ไสแล้วตอนนี้
ตามมาเลยตามมาเลยนะคะประตูงานเราเปิดแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่สำหรับเนสกาแฟโรบัสต้านะคะเวทีตั้งอยู่บริเวณตลาดหกสิบสองครั้งนะคะใครอยากจะเจอพี่ก้องห้วยไร่แบบตัวเป็นๆนะคะรีบตามกันมาได้เลยค่ะสำหรับนะคะคอนเสิร์ตจัดครั้งใหญ่อลังการนะคะแสงสีเสียงจัดแบบเต็มระบบนะคะเนสกาแฟโรบัสต้าค่ะจ้า
อ่า สวัสดีค่ะ นะขอกินจักบาทด้วยเดี๋ยวขอซื้อไปเดี๋ยวไปเสื้อว่าเขาแซ่บไปเยอะนะครับผม จ้ะ เนสกาแฟโรบัสต้าใหม่เนสกาแฟคั่วเข้มแซ่บคั่วเข้มแซ่บบ่ต้องเอาหลายเอาพี่น้องแฟนเพลงเนาะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ให้พี่น้อง